สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเดียร์ลองรีบแจ้งหลังกระแสย้ายประเทศว่อนลั่นย้ายแน่แต่กลายเป็นประเด็นร้อนฉ่าขึ้นมาทันทีเมื่อเบลขอบสนามออกมาเผยว่ากวางเดียร์ลองยูทูบเบอร์และอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังได้ตัดสินใจย้ายประเทศไปอยู่เนเธอร์แลนด์เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ทำให้บรรดาแฟนคลับแห่ส่งกำลังใจให้จำนวนมากล่าสุดเดียร์ลองหรือกวางอาริสาได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กโดยระบุข้อความว่าสวัสดีค่ะทุกคนกวางเดียร์ลองนะคะกวางอยากจะบอกว่ากวางยังเพิ่งเริ่มต้นในเรื่องการย้ายมาที่นี่ไหนจะทั้งเรื่องภาษาและเรื่องการขอทุนเรียนเพื่อต่อยอดในเรื่องการทำงานหาที่อยู่และอื่นๆต่อไปค่ะกวางไม่ได้มีอภิสิทธิ์พิเศษใดๆมากกว่าใครแค่มีความตั้งใจจะย้ายมาที่ที่เหมาะกับตัวเองถึงจะดูยากหน่อยแต่เดียร์ลองมันถนัดเรื่องที่คนอื่นเขาไม่ทำกันอยู่แล้วนี่มันสู้จะตายแต่ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจนะคะถ้าจะให้แนะนำเรื่องการย้ายประเทศกวางก็คงแนะนำไปไม่ได้มากกว่าอากูเกิลหรอกค่ะฮ่าฮ่าฮ่าด้วยรักเดียร์ลองสองไม้และอย่าว่าพี่เบลขอบสนามเลยนะคะพี่เบลคือพี่ชายที่เราเคารพรักและหวังดีกับเราเสมอที่บอกว่าไปพักผ่อนก็ใช่ค่ะเรามาพักผ่อนแต่ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าจะทำเรื่องมาเรียนต่อเพื่อขอสัญชาติปลายทางที่หวังไว้ก็เหมือนที่พี่เบลบอกแหละทุกคนเพราะฉะนั้นขอให้หยุดดราม่ากันเถอะค่ะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ